ไปได้
อ่า
ค่ะเรือนแพเป็นไงบ้าง
น้องๆที่อยู่คุยอาหารจะได้กันทั่วถึงนะครับ
เป็นแพร ตอนนี้เนี่ยมี teaser ไปบ้างเล็กน้อยนะครับก็
ซึ่งตอนนี้ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เรื่องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ
แฟนๆนี่กรี๊ดกร๊าดกันพอสมควรเพราะว่า
ค่ะ
เบอร์สติ๊กเกอร์ที่เราแจกไปนะครับ
ก็ เป็นฉากที่แบบว่า
ถึง
รินเนี่ยร้องเพลงอยู่แล้วก็เหมือนกับ
250 นะครับเราจะพยายามทำให้ทันถึงบ่ายโมงนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้สติ๊กเกอร์นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
แกล้งเพื่อนๆเหมือนกับมีความกวนประสาทเล็กๆ ที่เป็น teaser ออกมานะครับผมก็หลายๆคนก็ชอบมากแล้วก็บอกว่า
เราคิดว่า 250 น่าจะพอกับเวลาบ่ายโมงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เป็นรินได้ดีมากอะไรอย่างนี้ครับผม ก็ดีใจที่หลายๆคนชอบนะครับแต่ว่า
คนละหนึ่งตัวนะครับไม่ขอถ่ายรูปคู่นะครับสำหรับวันนี้ขออภัยด้วย
จะดีใจมากกว่าถ้าเกิดว่าได้ชมละครเต็มๆทั้งเรื่องนะครับผมก็
เตรียมรอดู
นะครับ
ใช่ตอนนี้นี่ก็น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ 50% แล้วที่ได้มีโอกาสถ่ายทำไปแล้วก็ ตอนนี้ดูละครพี่โน่ไปก่อนแล้วกันพี่บี้ไปก่อนแล้วกันนะครับข้ามเวลาหารักก็ตอนนี้ก็มีเวลาว่างก็ได้ดูบ้างนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็คือเร่งเร่งมากนะครับคือ4วันเนี่ยถ่ายละครทั้ง4วันเลยครับก็เป็นการทำงานที่ตอนนี้ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับเรือนแพนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ดูสารแดออกกับโตโน่เผากันจนแบบคนแบบเกลียดกันหรือเปล่าคะ
<laughs> ผมไม่ครับคือเราตกลงกันว่าวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งวันที่เราจะแบบว่าขุดคุยเรื่อง <laughs> ที่แบบว่าของแต่ละคนที่จะทำให้หน้าแตกออกมานะครับผมแล้วก็วันนั้นเนี่ยเผาพี่โน่ไปเกรียมเหมือนกันนะครับพี่โน่ก็เผาเราเกรียมเหมือนกัน
ค่ะแต่ไม่ได้โกรธกันนะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้โกรธกันครับรักกันมากครับ
ค่ะรอดู
ใช่
เรือนแพเนาะ
สำหรับน้องๆถ่ายรูปข้างใน
ใช่ครับแล้วก็สารแนวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ครับ
ของแล้วกันเราถ่ายกันแค่หน้าชั้นดี
ออกมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอครับ
กว่านะครับ
ค่ะ
เอาไปแล้วเหรอ
ยังไม่มาวันนี้
ยัง
ค่ะอ่ะ
ไม่ได้
ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะเขาเป็นห่วงน้องกันครบ1 ปีแล้ว
ครับผมก็ ฝากถึงแฟนๆแล้วกันครับสำหรับ
นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ
ใครที่เป็นแฟนๆกันแล้วก็ติดตามผลงานของกันนะครับผม
อย่าเพิ่งถ่ายรูปนะครับให้เซ็นเสื้อก่อนนะ
ก็ ไม่หายไปไหนนะครับ <laughs> ยังทำงานอยู่ทุกวันแล้วก็บางทีอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันบ้างเพราะว่า
คือจะได้เซ็นเสื้อทุกคนเลยถ่ายรูปเราถ่ายไว้ตรงป้าย ช่องแล้วกันนะครับ
อาจจะมีการถ่ายละครอยู่แล้วก็คือทุกวันเนี่ยก็คือตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็เต็มที่กับทุกๆงานที่ได้ทำนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจมากๆที่ให้กันมานะครับถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบส่งกลับไปแต่ว่าก็ได้รับรู้ว่ากำลังใจทุกกำลังใจที่ให้กันมาเนี่ยก็ เป็นกำลังใจที่มีค่าสำหรับกันมากๆนะครับที่ทำให้กันได้มีแรงแล้วก็ทำงานทุกวันนี้นะครับขอบคุณมากๆ 1ปีแล้วนะครับผมที่
ยังไงเดี๋ยว ผม รบกวนนิดนึงเดี๋ยวให้ ทางเดอะสตาร์เขาเซ็นแล้วกันเขาดีกว่าถ้าจะเป็นข้างในอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะนานไป
อยู่ด้วยกันมานะครับยังไงก็ อยู่กันอีกไปเรื่อยๆ 2ปี 3ปีไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
ผมรบกวนนิดนึงนะครับวันนี้อาจจะแบบมีอะไรแบบหลายๆ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่างติดขัดนิด